Hei folkens สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงจังเลย เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้มาแบบเป็นทางการนานแล้วนะคะ มีน้องหลังไมค์มานะคะ ว่า Pa ya จำได้ไหมตอน Pa ya ต่อวีซ่าที่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์นะคะ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกหมายถึงว่าครั้งแรกขอยื่นติดตามสามีมา เราได้วีซ่าแล้วใช่ไหมคะ โทษทีนะคะ Pa ya เอ่อเปิดเน็ตเปิดคอมนะคะ แล้วปีที่สองต่ออายุยังไงนะคะ Pa ya ก็หาข้อมูลค่ะ <laughs> หาให้น้องนะคะ เพราะว่าของ Pa ya นานหลายปีแล้วจำไม่ได้จำได้ว่าต้องไป search ที่เว็บไซต์ ยู ดี ไอ นะคะ แล้วก็ไปกรอกข้อมูลก็คุณแฟนนั่นแหละค่ะกรอกแล้วก็ส่งส่งข้อมูลให้กับทางตำรวจนะคะ ก็นัดวันเวลาจองนะคะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จส่งเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็นัดวันเวลากับทางตำรวจนะคะ เขาจะมีวันบอกนะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารยื่นนะคะ แล้วเราสามารถจองล่วงเวลาเนี่ย ไม่ใช่จองกรอกสมัครเนี่ยค่ะได้นานไหม หมายถึงว่าบัตรเราจะหมดอายุเราสามารถทำล่วงหน้าได้ สาม เดือนนะคะ สาม เดือนนี่สามารถสมัครได้เลยนะคะ คือทำเรื่องไว้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราได้บัตรสีชมพูแล้วนะ บัตร Opphold แล้วนะคะ นั่นแหละเราก็ไป search เลยที่เว็บไซต์ ยู ดี ไอ นะคะ เดี๋ยว Pa ya จะแปะลิงก์ไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้แฟนกรอกนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไปยื่นกับตำรวจทาง ยู ดี ไอ นะคะ เขาแจ้งมาว่าช่วงนี้คือเอ่อคิวจะยาวนะคะ ฉะนั้นเขาบอกเราว่าเราสามารถยื่นก่อนล่วงหน้าได้ สาม เดือน ในช่วงที่รอเนี่ย เราก็สามารถที่จะเรียนหนังสือหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่นอร์เวย์ได้ปกติ แต่ถ้าหากเรายื่นช้านะคะ ยื่นช้า เรากิจกรรมที่เราจะเดินทางกลับเมืองไทยหรือว่าจะไปไหนอย่างเงี้ย มันจะติดติดขัดขัดนะคะ อาจจะไม่ทันอย่างเงี้ย ฉะนั้นเขาให้ยื่นล่วงหน้าได้เลยนะคะ เขาแนะนำนะคะให้ยื่นล่วงหน้าได้เลยนะคะ แล้วเอกสารอะไรที่สำคัญสำคัญนะคะ เดี๋ยว Pa ya จะพาไปดูตอนนี้เลยเนาะ เพราะว่า Pa ya ก็เพิ่งมาดูนี่แหละ ดูข้อมูลมาสองวันแล้วนะคะ แต่ไม่ยังไม่มั่นใจก็เลยขออ่านนิดนึงอะไรอย่างนี้ อ่ะมาดูกันค่ะ อ่ะ Pa ya มาขออนุญาตอ่านนะคะ อ่านเลย Pa ya ไปเอามาจากเว็บไซต์ ยู ดี ไอ นะคะ แล้วก็มาแปลนะคะ มาแปลจากอากูแปลให้นะคะ การอพยพของครอบครัวก็คือการสมัครใบอนุญาตพำนักที่นอร์เวย์นี่เองนะคะ Opphold นะคะ Oppholdstillatelse นะคะ Pa ya ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ อ่าเพื่อรักษาสิทธิ์ทั้งหมดของคุณสิ่งสำคัญคือคุณต้องยื่นขอต่อเวลาใน ต่ออายุในเวลาที่เหมาะสมก่อนที่ใบอนุญาตผู้พำนับจะหมดอายุคุณต้องทำเช่นนี้นะคะ เวลาในการรอนัดหมายตำรวจอาจยาวนานมากคุณต้องลงทะเบียนในสมัครออนไลน์และนัดหมายกับตำรวจล่วงหน้าอย่างน้อยสามเดือนก่อนที่ใบอนุญาตผู้พำนับของคุณจะหมดอายุ หากคุณลงทะเบียนแอปพลิเคชันทันเวลาแต่ชั่วโมงแรกที่มีอยู่คือหลังจากใบอนุญาตของคุณหมดคุณยังคงมีสิทธิ์เช่นเดิมนะคะเขาจะให้ลงเป็น F code นะคะ เดี๋ยวPa ya จะพารู้ต่อไปนะโดยปกติคุณจะต้องไปพบตำรวจตามเวลาที่ตกลงไว้และส่งเอกสารของคุณไม่เกินหนึ่งเดือนก่อนที่ใบอนุญาตผู้พำนับของคุณจะหมดอายุจากนั้นจึงส่งใบสมัครของคุณหากคุณมีใบอนุญาตพำนับที่ต่ออายุได้และคุณสมัครทันเวลาคุณสามารถทำงานและพำนับในนอร์เวย์ได้เช่นเดิมถ้าเราสมัครไปแล้วนะคะเราก็สามารถทำงานนะคะอยู่นอร์เวย์ต่อได้โดยรอคำตอบนะคะจาก ยู ดี ไอ ว่า เราผ่านไหมนะคะ อันทั้งนี้ทั้งนั้นคือกับแฟนด้วยนะคะว่าแฟนเรามีรายได้อย่างที่การันตีไหมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูค่ะ <coughs> จนกว่าคุณจะได้ผล ตอบรับใบสมัครของคุณสิ่งนี้มีผลแม้ว่าใบใบอนุญาตผู้พำนับของคุณจะหมดอายุนะคะถึงหมดอายุเราก็รอต่อที่นอร์เวย์ได้เลยนะคะแม้ว่าคุณจะสมัครทันเวลาคุณอาจมีปัญหาในการเดินทางเข้าออกจากนอร์เวย์ในระหว่างรอใบอนุญาตใหม่นี่เป็นเพราะคุณไม่มีบัตรประจำตัวคือเขาเตือนไว้นะคะให้สมัครล่วงหน้านะคะให้ ให้สมัครไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าเวลาเราเดินทางออกต่างประเทศเข้ามานอร์เวย์จะลำบากนะคะ อ่ะการสมัครโดยการใช้ F code นะคะพอเรา กรอกเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมี ตรงเว็บไซต์มันจะมี F code ให้เรา search นะคะเขาก็จะส่งมาให้เราทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ รูปแบบหากคุณได้รับรหัส F ทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลนะคะคุณสามารถต่อใบอนุญาตผู้พำนับสำหรับการย้ายถิ่นฐานเพื่อทำงานหรือการเรียนหรือย้ายถิ่นฐานครอบครัวได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายนะคะ รหัส F F เนี่ยเขาจะส่งให้นะคะแล้วก็สามารถกรอกเข้าไปนะPa ya ก็ใช้รหัส F นะคะ จำได้นะคะว่าได้ใช้รหัส F เหมือนกันนะคะ หากคุณต้องดำเนินการนี้หากคุณได้รับรหัส F แล้วนะคะ หากคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส ทางอีเมลหรือพร้อมรหัส F คุณควรลงทะเบียนใบสมัครของคุณบนบนแอปพลิเคชัน อ่า Portal นะคะ โดยเร็วที่สุดและนัดหมายกับตำรวจการรอนัดหมายอาจใช้เวลาหลายสัปดาห์นะคะ อ่ะต่อค่ะ ไม่ช้ากว่าหนึ่งเดือนก่อนที่ใบอนุญาตของคุณ อันนี้คือเขากำชับมากเลยว่าต้องอย่าช้านะคะ ในหนึ่งเดือนนี่ถือว่ายังช้านะคะ สามเดือนนะคะ ต้องระวังนะคะ ใครใกล้หมดแล้วรีบต่อเลยนะคะ คุณต้องไปพบตำรวจตามเวลาที่ตกลงกันและส่งมอบเอกสารนะคะ อย่างที่ป้ายาป้ายาเกริ่นไว้ให้ตั้งแต่แรกนะ จากนั้นจึงส่งใบสมัครของคุณนะคะ หากคิวยาวที่ตำรวจนะคะ หมายความว่าคุณไม่สามารถนัดหมายตามกำหนดเวลาได้ คุณต้องจองการนัดหมายครั้งแรกนะคะ คือรีบจองเลยนะคะ คุณยังคงมีสิทธิ์เช่นเดิมทำงานเรียนและอื่นๆในนอร์เวย์นะคะ วิธีใช้โค้ดเตรียมรหัสของคุณให้พร้อม คุณต้องใช้รหัสนี้เพื่อลงทะเบียนแอปพลิเคชันนะคะ คือในในเว็บไซต์ ยู ดี ไอ เนี่ยเขาจะบอกหมดนะคะ ให้แฟนให้แฟนกรอก แฟนกรอกอยู่แล้วค่ะ ลุงเขาเป็นคนทำให้ป้าย่าอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเนาะ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นภาษา นอร์เวย์นะคะ ก็ให้แฟนทำนะคะ หากคุณทำรหัสหายสำคัญเลยนะคะ ห้ามหายนะคะ คุณจะไม่สามารถรับรหัสใหม่ได้นะคะ จากนั้นคุณต้องยื่นขอต่อใบอนุญาตพำนับ ตามปกตินะคะ อันนี้แบบรหัส F เนี่ยแบบ ด่วนนะคะ คุณต้องชำระค่าสมัครนะคะ แต่ป้าย่าจำไม่ได้ ตอนนั้น สองพันสองร้อย ตอนนี้ สองพันหกร้อย หรือเท่าไหร่ไม่แน่ใจเนาะ มันมีระบุไว้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ หากเรายื่นช้าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น พูดมาพูดไปก็ยาวแล้วนะคะ หากจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณสมัครช้าเกินไปนะคะ หากคุณไม่สมัครอย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนใบอนุญาตพำนับจะหมดอายุ คุณไม่มีสิทธิ์ทำงานต่อไปโดยอัตโนมัติ ในขณะที่คุณรอให้เราดำเนินการกับใบสมัครของคุณ ก็อาจจะนะคะ มันไม่ไม่ทั้งไม่เสมอไป แต่อาจจะเป็นเคสเคสนะป้ายาว่า แต่เราสามารถทำงานได้ปกตินั่นแหละอะรอจนกว่าจะได้ใบอนุญาตนะคะ คุณอาจได้รับใบอนุญาตพำนับถาวรได้ยากขึ้น นี่มันมีผลนะคะอ้ายแบตหมด มันมีผลนะคะทุกคน มันมีผลกับ อ่า เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนนะคะ พอไฟดับ <laughs> หน้าจอดับก็อยู่ในความมืดเลยนะคะอ่ะ ต่อค่ะ เกี่ยวกับ permanent นะคะ เขาบอกว่าอาจจะมีผลนะคะ อาจจะมีผลอาจจะนะคะ ในการสมัคร คุณมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถเข้าประเทศนอร์เวย์ได้อีกหากคุณอยู่ต่างประเทศเมื่อใบอนุญาตมีถิ่นที่อยู่หมดอายุ เนี่ยมีหลายคนป้าย่าได้อ่านหลายๆคนนะคะ แบบ เขาบอกว่าเขากลับเมืองไทยโดยเขาไม่ได้ดูอะว่าบัตรชมพูเขาจะหมดอายุอย่างเงี้ย บางคนนะคะต้องรอยื่นเอกสารนะคะที่ที่สถานทูต นอร์เวย์ที่ไทยนะคะ ฉะนั้นจำเป็นมากบางคนรอคำตอบนะคะ ว่าจะผ่านเมื่อไหร่จะผ่านเมื่อไหร่กลับมาไม่ได้นะคะ ต้องรอวีซ่าเหมือนเราทำใหม่หมดเลยนะคะ มีเคสหนึ่งนะคะ ยื่นเหมือนเหมือนยื่นติดตามสามีครั้งแรกเลยนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ยื่นสาติดตามสามีครั้งแรกตอนนั้น หมื่นห้าพันห้าร้อย นี่มั้งนะคะ ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะคะ มันมันจำเป็นมากตรงนี้นะคะสำคัญเลยทั้งค่าใช้จ่ายทั้งเวลานะคะ เราต้องรอนานนะคะ รีบเลยนะคะ ถ้าใครใกล้จะหมดอายุนะคะ หากคุณสมัครหลังจากใบอนุญาตพำนับก่อนหน้านี้หมดอายุคุณอาจเสี่ยงที่อยู่นอร์เวย์อย่างผิดกฎหมายนะเห็นไหมเขาอาจจะส่งเรากลับได้ถ้าหากเรา แต่มีนะ จำได้ว่ามีหลายคนบอกว่าไม่รู้ว่าบัตรถาวรหรือว่าบัตรชมพูนะคะ บอกว่าถ้ามันหมดเขาก็ทำต่อสามร้อยหรือว่าหายไม่มั่นใจเดี๋ยวอันนี้ Pa ya แตะแตะไว้ก่อน <laughs> แตะไว้ก่อน คุณสามารถลงทะเบียนว่าได้ย้ายออกใบทะเบียนราษฎร์จากนั้นคุณอาจมีปัญหากับบริการสาธารณะเช่นแพทย์ โรงเรียนหรือนาฟนะคะ คุณอาจได้รับใบอนุญาตพำนักถาวรได้ยากขึ้น อันนี้เขาย้ำมากเลยนะคะ เรื่อง ต่อไปเราอาจจะสมัครวีซ่าถาวรนะคะ หรือว่า permanent นะ มายากขึ้นนะคะ ฉะนั้นรีบเลยนะคะ แล้วสำคัญเลย ถ้าเราจะออกต่างประเทศเนี่ยมันเข้ามายากนะคะ เข้ามาเราเข้าไม่ได้ด้วยนะคะ บางทียังไม่มีวีซ่าบัตรหมดอายุนะคะ หลายเคสเลย รอนะคะ ยื่นใหม่รอคำตอบนะคะ ฉะนั้นรีบยื่นเลยนะคะ สาวๆ ใครที่ยังไม่ได้ยื่นนะคะ คลิปยาวนะคะ แต่ Pa ya ก็ทำมาให้ด้วยใจนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen จะทำยังไงให้มันกระชับล่ะคะ